สวัสดีครับ ส่งงานดัตสันนะครับ 720 นะครับ ขอบคุณ พี่เจ้าของรถครับพี่ มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากอรัญญประเทศครับ
อรัญญประเทศนะครับ วันนี้ให้เกียรตินะครับ เดินทางมาฉะเชิงเทรานะครับ มาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้ากับผมนะครับ ก่อนมาเป็นยังไงบ้างครับพี่
หมุนแขนล้าเลยครับ <laughs> เมียนวดทุกคืนนะ
ครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ลองปิดประตูอย่างนี้กันนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวดูที่เท้าก่อนครับพี่เป็นไงบ้างครับพี่ เกะกะเท้าไหมครับ
ได้ครับ แทบดูไม่รู้เลยครับว่าเปลี่ยนว่าติดมาครับ
นะฮะแล้วการหมุนแล้วครับพี่
ใช่
เอาขอมือเดียวได้ไหมครับ
ได้ได้พี่
ควงโชว์เลยนะครับ โอเคไหมพี่ นะ
โอเคเลยครับ
ถูกใจไหมครับพี่
ถูกใจครับ
ถูกใจนะ แล้วราคาที่จ่ายมาเป็นไงบ้างครับ
โคตรคุ้มอะครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าไปติดระบบน้ำมันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหมื่นอัพแน่ๆนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ